เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นพร้อมกัน ห้า จุดในกรุงเทพ แฮชแท็กปริศนา ห้า กันยา ระเบิดทั่วกรุง
มีความเป็นไปได้สูงมากว่าคนที่ปล่อยแฮชแท็กกับคนที่วางระเบิดอาจจะเป็นคนเดียวกัน
เฮ้ย นี่มันเรานี่หว่า เราไปวันที่เจ็ดทำไมมันเป็นวันที่ห้า
ตำรวจมันตามบี้เราขนาดไหนอะอะไรที่มันเป็นแอคหลุมของพวกเราอะลบทิ้งให้หมด
และสิ่งที่พวกเขาจะทำต่อไปก็คือเขาจะค่อยๆ ปล่อยข่าวปลอมเพื่อสร้างความชอบธรรมในการจับตัวคุณ
ถ้าเกิดเขาใช้ข่าวปลอมเราก็แค่ใช้วิธีการเดียวกับเขาแค่นั้นเอง
เขาต้นทางเนี่ยแม่ง deactivate ไปหมดแล้วเว้ยพี่นี่ก็แปลว่ามันเป็นฝีมือพวกนักศึกษาทำจริงๆเอาจริงอ่ะ
ถึงเวลาที่พวกเราต้องเอาคืนแล้วว่ะ
หรือว่าพวกเราก็ไปมอบตัวตำรวจเขาแล้วก็อธิบายให้เขาฟังดีๆ เขาน่าจะเข้าใจเราปะ
ไอ้แดก นี่แกเพิ่งย้ายมาอยู่ประเทศนี้หรือไง
คนที่เขาวางระเบิดครั้งนี้อาจจะเป็นคนที่ประกาศจับด้วยตัวเองก็ได้
อาจารย์เป็นคนส่งข่าวพวกเราให้กับตำรวจหรือเปล่าคะ
เปิดประตู ผมว่ากูไม่เอาด้วยได้ปะวะ
ถ้าพวกเราโดนจับเราจะรู้ความจริงปะวะว่าใครเป็นคนทำ
เราแค่รู้สึกว่ามาถึงเวลาที่เราจะต้องเปิดหน้าสู้ความจริงแล้วอะ
ผมจะไม่เปิดเผยตัวตนของคุณถ้าคุณไม่บีบให้ผมทำ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ใครจะใช้อาวุธได้มีประสิทธิภาพมากกว่ากัน
ช่วยกันแชร์กันไปเยอะๆนะคะช่วยด้วยค่ะตำรวจยิงพวกเรา
เราตกลงกันแล้วนะเว้ยว่าเราจะไม่ใช้ไอ้เขาจริงเล่นอะ
ถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยเราก็ไม่รอดแน่
สักวันหนึ่งคุณจะรู้ ว่า fake news มันร้ายกาจขนาดไหน